ค่ะก็เป็น คลีนดีมี BARrier นะคะก็จะพูดถึงว่าผลิตภัณฑ์ของ Skintific โฟมล้างหน้าทุกตัวเนี่ยเขาแบบช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวหน้าให้ผิวแข็งแรง
อ่าฮะเรียกว่ามันมีสองสูตรไหมฮะหรือว่าสีฟ้าและสี
จริงๆมีหลายสูตรมากเลยค่ะแต่ว่าตัวหลักๆก็จะมีสีฟ้าหลอดสีฟ้ากับหลอดสีชมพูค่ะอันนี้ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ควบคุมความมันด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรง
อย่างในฐานะพรีเซนเตอร์คิดว่าตอนใช้แล้วเป็นไงบ้างฮะจากรีวิว
ดีค่ะดีมากๆเลยเพราะว่าอย่างเฟิร์นเป็นคนผิวแห้งเนาะพอเฟิร์นใช้ Skintific เนี่ยก็จะช่วยเฟิร์นได้เยอะแล้วก็เป็นคนแต่งหน้าทุกวันเจอแดดเจอไฟเจอฝุ่นอะไรเงี้ยบ่อยมากก็ทำให้เรามีผิวที่แข็งแรงจริงๆค่ะให้เรามีวันพรุ่งนี้แต่งหน้าได้ปกติสวยงาม
สามารถแนะนำเราสาวได้ไหมเพราะว่ามีสองสีเนาะว่าใครเหมาะกับแบบไหน
ได้เลยค่ะสำหรับสาวๆที่ผิวแห้งนะคะก็สีฟ้าค่ะเฟิร์นแนะนำมากๆส่วนสาวๆที่ผิวค่อนข้างมีความมันสีชมพูค่ะเลิศ จริงๆมีหลายแบบนะคะมีเจลมีมูสมีหลายตัวเลยค่ะอยากให้ไปลองกันได้ balm ล้างหน้าเขาก็ดีนะคะแบบเป็น cleansing มีหลายตัวเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เล่นกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่ ค่ะก็จะเป็นคนชอบเล่นเกมค่ะชอบกับแฟนๆอีก
อ่าฮะ
จังกันนะ
แต่เหมือน
ชอบนะยอมรับอะยอมรับจริงๆตรงนี้ส่วนนี้ชอบมาก
เราก็คือจริงจังมาก
เป็นคนชอบเล่นเกมจริงๆซึ่งสมมติว่าเล่นมา100เกมแพ้99เกมแต่ก็จะเล่น
อย่างผิวโสดที่เราแนะนำเป็นสูตรไหนดี
ผิวอะไรนะคะ
ผิวโสด
ผิวโสด
ใช้ได้
ใช้ยังไงก็โสดค่ะใช้เลยทั้งลังก็โสดค่ะแต่ว่าสวย
ใช้ก็สวยอาจจะมีแฟนก็ได้
ใช้มานานมากแล้วค่ะ ยอมรับว่าหลายหลอดนะคะ
รอแฟนอยู่
เรื่องแฟนอาจจะไม่ช่วยแต่สวยแน่นอน
ฝาก
ก็ค่ะฝาก Skintific ด้วยนะคะมีหลายสูตรเชื่อว่าเหมาะกับผิวสาวๆผิวผู้ชายในไทยแน่นอนก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะจะติดใจแน่นอนค่ะ
ล่าสุด Happy Birthday
มีล่าสุดกว่านี้เหรอ
เมื่อกี้เรา
เซอร์ไพรส์
กับแม่
ล่าสุด
นี่ได้เขินนะดิ
ใครเขิน
ฉัน
ไม่แล้วเรารู้เบื้องหลังไหม
ไม่รู้
จริงๆไม่ใช่งานนะผู้จัดการเรามีการเปลี่ยนเมล
มันเป็นคนนิสัยอย่างนี้ ใช่ไหมไม่เหมือนคนของเราสักนิด ไม่เห็นคือเขาจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่เรา agenda แต่ละชั่วโมงมาอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
โดนแก้ไขเหรอ
มันมีคนของเราใช่ศึกค่ะ
โดนแกล้งบ่อยไหม
บ่อยแต่คนไม่ค่อยรู้หมายถึงคนไม่ค่อยฉุกคิดอะไรทางนั้นแต่โอเคเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแค่นั้นนางก็จะแกล้งหนูได้ทุกรอบทุกปีอะไรเงี้ย
ใกล้แล้ววันเกิดสิ้นเดือนนี้เนาะ
ปีนี้ plan ไปไหน
ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อุ้ยแรงมากตอนไหนตอนดีนะปีนี้ทำงานค่ะ
อายุหลาย
อายุ33แล้ว
เลขมงคลเลขมงคล
สวยนะ
เลขสวย
เลขสวย
เลขเบิ้ลเป็น lucky number นะ
สาธุ
ปกติทำบุญไหมวันเกิด
ทำบุญค่ะก็ทำง่ายๆคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ก็ผู้จัดการ
ปีนี้มีแผนอะไรไหมกับชีวิตที่โตขึ้น
สูตร balance ชีวิตในวัย 33
คือ ถามจะหนูดูแย่เลยเพราะไม่มีด้วย
เฮ้ย
ก็เต็มที่ก็คือตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระไหมหรืออะไรอย่างงี้ส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นวีรกรรมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า
เออ
แต่ว่า
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่เลย
ไม่มีหรอก
ไม่มีเลย
มีผู้ชายแอบถามว่าอยากได้อะไรปีนี้
เออสักชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่ง
โอ้ ผู้ชายแอบฝาก
ชิ้นใหญ่
ฝากถามฝากถาม
มา
แบงไปเลยอ่ะไม่มีที่อยากได้
ไม่ก็ฝาก
ไม่
เออ
ถามจริงๆมี
เอา
เขาต้องฝาก
คนถาม
จริง
ถาม
อยากได้
เขาเตรียมทุ่มเลยล่ะ
ทุ่ม
สิ่งที่อยากได้
สิ่ง
สิ่งที่
เออ
ที่อยากได้ในปีนี้
อยากได้
ไม่มีจริงๆอ่ะ
เอา
แย่เลยอ่ะทำไม
เวลานอน
เวลานอนก็มี
เฮ้ย
เอาอะไรดีอ่ะ
เอามีไม่ได้
อะไรนะ
อยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยเท่านั้นอ่ะ
เออ
เราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำการอยู่
ซื้อคอร์สฝึก
หมาเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้าน ประมาณนั้น
อ่ะฟังนะครูฝึกป่าหนึ่งคน
เออ
ได้ ก็ขออะไร
ก็คือยังไง
ไม่อยากได้จริงๆ
แปลกขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่
เออ
ไม่มีอะไรเลย
มีอะไรเลย
มีตั้งเป้าไหมตั้งเป้ายังไงชีวิตเราดีขึ้นยังไง
มันมีดาราที่เขาไปตั้งเป้าหมายอะไร
คือใบเฟิร์นคนแรกเหรอ
คนแรก เออ
ไปเปิดแล้ว
ไม่มีเป็นอยากทำงานให้เสร็จให้ดีแค่นั้นเองก็ไม่ค่อย
เออ
แต่รู้สึกว่าถือว่าเรามองว่าชีวิตเราลงตัวทุกๆด้านแล้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
มัน happy แล้ว
คือคนอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะคนรู้ว่าคนทำอะไรแล้วคนมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพี่ๆถามหนูก็เลยดู สิ้นทางไปใช่
แบงค์เหรอ
แต่วันเกิดเราไม่ได้มองว่ามันพิเศษอะไรขนาดนั้นใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่เลยค่ะส่วนใหญ่หลังๆเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนชอบทำอะไรประหลาดๆใส่
ทำไมฮะยังไงฮะ
แต่นางชอบเซอร์ไพรส์กันสำเร็จค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะ
แต่ทุกครั้งที่เพื่อนมาแบบเซอร์ไพรส์เราเรารู้สึกไงบ้าง
เขินนะดิแล้วก็เกรงใจแล้วก็จะซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้จะลองตั้งมั่นไว้ว่าอย่านะฉันรู้ทันนะเสียงลมพัดจากเพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อ่าฮะ
คุณรู้ทันจริงๆเหรอ
ไม่เที่ยวไม่ทันเลยสักปีนึงหนูไม่ค่อยรู้อ่ะ
อ่าฮะ
เออ
แต่ปีที่แล้วก็คือเล่นใหญ่นะยัง
มีใคร
เออ
จำได้ไหมปีที่แล้วมัน
มีการ
เปีย
หลายปี
ซ้อนแผน
ร้องไห้เลย
เออ
ก็ยังโมโหอยู่เลยว่าใช่ต้องมาถ่ายงานตอนที่นี่แล้วดูเงียบกริบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเป็นงานใหญ่ใช่นะ
เละเทะอยู่ค่ะ
แล้วปีนี้จะใหญ่เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
เออ
ไม่บอกพูดแล้วว่าถ้าจะมีอะไรก็มากินข้าวที่บ้านกันธรรมดาเนาะอะไรเงี้ยเพราะ
คาดหวังนะ
เออ
ว่าคราวที่แล้วปวดตัวไปหลายวันมาก
เออ แล้วเราทุ่มสุดไงปีที่แล้วอะ
สาหัสเจ็บหลังเจ็บอะไรกันเป็นแถบ
ปีนี้ขอเบาๆใช่ไหม
ปีนี้ก็เลยเบา
เบาๆเบาๆค่อยๆกินข้าวกินอะไรกันก็พอ
อันนี้กำชับกับผู้จัดการแล้ว
ก็พูดกับเพื่อนรวมๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าไม่ลุกกันไม่ไหวอีกวันหนึ่ง
เออ ว่าอย่าให้เกิดอีก
ปีหน้าอยากให้เกิดขึ้นอีกนะ
แล้วเพื่อนฟังไหมครับ
ไม่ตอนมันปวดหลังก็ดูฟังนะบอกเนาะปีหน้าเราเบาๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆเราคาดหวังกับรางวัลของละครยังไงบ้างในปีถัดไปเพราะว่าใบเฟิร์นจะมีแบบชื่อเข้าชิงทุกปีเลย
งานยังไม่เสร็จเลย ไม่กล้าแค่รู้สึกว่า ตอนนี้อยากให้มันออกมาดีสนุกคนดูชอบแค่นั้นแหละค่ะเพราะหนูก็ปีนี้ก็ไม่ได้มีละครออนอะไรเลย
แต่คนก็จะได้ชมปีหน้าใช่ไหม
คิดว่าได้ชมปีหน้า
เพราะว่าโปรเจกต์ความลับเยอะมากพูดอะไรก็มากไม่ได้
จริง
ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะคะอะไรอย่างงี้
เขาปรับเยอะหรอ
ใช้ได้ค่ะ ก็มีคืนเขาไปหมดเลย
โอ้
ได้อยู่
ก็จับ 250,000เนาะ
มีบท
ใช้ได้
เออ
มีบทแบบแฝดแฝดบ้างไหมครับปีหน้าให้เราได้ดูกัน
เฮ้ย
ไม่
เล่นเป็นแฝดแฝดกันอะไรอย่าง
เอาละ
เลย
เงี้ย
อะไร คุยอะไรเนี่ย
บ้าแล้วเหรอ
เราแกชิงบ้าไป
แก
แกงบ้า
เลย
บ้าเลย
เลย
เออ
ชิงบ้าไปเลย
เออ
ลำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่าไปเล่นอย่าไปถามอะไรเยอะน่า
เออจะ
เออเออ
เกลียด
ก็คือบอกได้ปีหน้าเลยสำหรับผลงานที่ต้องเป็นความลับ
เขาจะให้เราพูดปีไหน แบบที่
อยากพูดทุกวันเลย
อยากพูดทุกวันมันดูมีความลับ
ทุกวันเลยเหรอ
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
เออ
คันปากคันปาก
โอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลย
เออ
เออ
ค่ะชอบพูดไปหมดทุกอย่าง
มันอาการยังไงพอเวลาบอกว่าเปิดนี่ต้องเซ็นสัญญานะ
เออ
อึดอัดมากไม่เล่นก็ได้นะคะ
จริงป่ะ
เขาบอกว่าเซ็น
แล้วบอกผู้ใหญ่มาว่าไง
เขาบอกเซ็นเลยเขารู้พูดมากเขาบอกอย่างนี้
อ่า
แล้ว
แต่ถ้ามีคนมาบอกเราว่าอย่าบอกใครนะอะไรเงี้ยเราเก็บได้ไหม
อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ อ่า
เออ
อยากขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีก
ไม่แล้วระบายยังไงกับเรื่องแบบเนี้ย
เออ
พูดกับตัวเอง จะบอกคนอื่นแล้วนะจะพูดให้หมดจะเล่าเรื่องย่อด้วย
เออ
โอ๊ยแล้วล่องใส่กระจกเหรอ
ใช่พูดเลยอึดอัดอึดอัด
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเล่าเรื่องย่อไม่กล้า
เออ
ก็เหมือนซ้อมเป็นแฝดนะ
ไม่พูดอะไรอย่างนั้นอีก เราอย่าไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเขาฟ้องเขาอะไร
เออ
เออ
เอาเธอกลับไปเรื่องหมานิดนึงสิหมามันเป็นอะไรอ่ะมันเออยังไงยังไงเลยลองเล่าสิ
เออใช่ นิสัยไม่ดีอะดิ ล่าสุดฉี่ใส่โซฟา
ที่เคยตกซื้อโซฟาราคา
ไม่ได้ก็ราคาทั่วไปก็ใช้ทั่วไปแต่ว่าคือ
เออ
เขาฉี่เป็นที่
อ่า
แต่เขาจะฉี่ใส่โซฟาหรือเตียงหรือเสื้อผ้าซักใหม่เราเวลาที่โกรธเราเท่านั้น
โอ๊ย
อย่าลืมนะผู้ชายคนนั้นครูฝึกนะคะ
เออ
ขอร้อง
เอาครูฝึกมาฝึกมาเรา
ขอครูฝึก
ฝึก
เออ
ก็คือรู้ด้วยว่าเฉพาะตอน
มัน
เขาจงใจแล้วเกิดว่าสมมติว่าหนูรับโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นานเลยเนี้ยเขาจะต้องเห่าหรือว่าบางทีก็จะ
โกรธ
อุจจาระไว้ตรงกลางบ้านให้ใหญ่ที่สุดแต่ว่าปกติคือเขาเป็นที่เป็นทางแหละแล้วเขาจะ
เออเลย เออ
อย่าขัดใจฉันนะอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ประจำ
ประจำค่ะเป็นความทุกข์เดียวของหนูในช่วงชีวิตนี้ค่ะ
สำหรับนาง
แล้วเราเลี้ยงเขาแบบผูกจนผูกพันเขาไม่ฟังเราหรอ
ไม่เคยเลยค่ะหนูสงสัยว่าหรืออาจจะไม่ใช่หมาอาจจะเป็นเจ้ากรรมและนายเวรแล้วในตอนนี้
เออ
มาในรูปแบบ
ของตัวน้ำตาล
หมายความว่าเขา อ๋อหมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบให้เราคุยโทรศัพท์ให้อยู่กับเขาตลอดเวลา
เออ
เออ
ต้องมองเนี่ยคุยเนี่ยต้องมองเขา
อ๋อต้องมอง
เออ
ใช่หนูเคยละคุยโทรศัพท์แบบๆแล้วก็ทำเป็นเหมือนไปคุยกับเขาด้วยอ้าวพอใจเพ้ออะไร
เออ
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 อย่างงี้ต้องรับมือดีๆ
มีงอนกันบ่อยไหมคะกับน้องหมา
หนูโกรธมากนะคะอย่าใช้คำว่างอน
เออ
ผู้จัดการหนูซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเขียนว่าอยากไปอยู่วัด
เออ เอออ๋อ
ตัวนั้นเลย
เออ
สะกดวิญญาณไว้
เออ
เออ
ใส่เมื่อไหร่จะนิสัยดีขึ้นนิดนึง
อ๋อ นางรู้เรื่อง
แต่ถ้าถอดปุ๊บเอาเลยโซน
ก็คือถ้าเกเรเมื่อไหร่ปุ๊บจะใส่เสื้อตัวนั้น
ใส่เสื้อนี้อยากไปอยู่วัด
แรงมาก
แล้วปกติใครง้อใครเขาง้อเราหรือเราง้อ
เขาไม่เคยง้อหนูค่ะจริงๆนะคะในส่วนนี้
ไม่เวลาเราไปป่านานๆเขาสวนไหน
เขาก็อาละวาดแม่บ้าน
อ่า
ใช่ก็จะเป็นรับ
อ๋อ
ตามไปด้วย
กรรมไป
อ๋อ
ไปทำอะไรในป่า
ฮะแม่เมื่อกี้ไงอยากตอบ กันเป่ามาเลย อุ้ยมันเผลอนะเมื่อกี้
เกือบแล้ว
เออ
ยอมรับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยนิดเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะไปเดินเที่ยวเล่น
เอางี้หารปะล่ะถ้าเขาฟ้อง ชอบพูดอยู่แล้วหนูอ่ะ
เออ
อ่ะย้อนมามีวิธีมาตรการอะไรไหมคะพอเจอขั้นนี้กับน้องหมา
อ๋อนึกว่ากันเขาฟ้องยังตกใจ
เปลี่ยน
ก็พยายามมีเวลาให้นางมากขึ้นแหละค่ะอย่างนั้นแต่ก็นางไม่ได้เป็นบ่อยแต่ก็ว่าไม่ใช่ไม่บ่อยอะไรเงี้ยเป็นเรื่อยๆค่ะ
มีคน
วันนี้เหมือนกัน
ตอนเอาเข้ามาที่บ้านวันแรก
วันแรกที่ได้มา วันแรกรู้สึกว่าน่ารักมากลูกฉัน ตื่นมาอีกวันหนึ่งไม่เหมือนที่ซื้อตัวที่ซื้อเลยค่ะ
กี่ปีผ่านไป
เพิ่ง10 เดือนเองค่ะหนูมันเลี้ยงมา5
โอ้โห
ปีแล้วอะค่ะ
เออ
อ่ะ โอเค
เราที่ spoil หรือเปล่ามันก็เลยได้ใจ
เป็นไปได้
เพิร์นมีแฟนคลับถามว่าถ้าที่ละครแล้วมีโอกาสร่วมงานกับนายณภัทร
อ๋อ
เราจะกลับมาร่วมงานกันได้ไหม
วนมาถึงแน่นอนได้หมดเลยค่ะหนูไม่ติดอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นคิวมันได้ไล่เรียงกันมาหนูไม่ติด
งานอะดอลลาร์รับไปก่อนเนาะ
หลายๆคนก็เชียร์ว่าเรื่องถัดไปอยากให้เล่นคู่กัน
ทำไว้ก่อน จะถัดไปจากอันไหน
เอา
เรื่อง
เรื่อง
มีอยู่ใน
ที่กำลังจะเกิด
หลังจากผลงานหลัง
แผนเหรอ
ขึ้น
อย่าพูด
จากนี้
อ๋อ
เยอะเราให้มันเป็นไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
เออ
ก็
ตอบดี
โอเค
ไม่ติดอะไร
ไม่ติดไม่ติด
สามารถ
อ่ะโอเค
อาจจะถึงวันเกิดแล้วให้ไปเบิร์นตัวเองหน่อยค่ะใบเฟิร์นขา
ร้องแอปเองหน่อยค่ะ
ได้ วันเดียวใบเฟิร์นนะคะขอให้ใบเฟิร์นมีความสุขมากๆขอให้หมาไม่ดื้อขอให้งานราบรื่นค่ะใบเฟิร์นขอบคุณนะคะ
นี่ปีใหม่
ต้องบอกว่าขอพรหรือเปล่าต้องบอกว่าขอพรอะไรให้ตัวเองดีกว่าไหม
ไม่ใช่ไหม คือนางให้อวยพรใบเฟิร์น
เอง
ขอพรอะไรให้ตัวเองถ้าขอพรได้
เออถ้าขอพรได้ได้
โอเค
อยากให้หมานิสัย
ไม่แบบไม่ดื้อ
โอเค
เออบ๊ายบายกล้องฉันก่อนเลย
เจอ
สวย
โอเคจบค่ะ
โอเค
มีความสุขมากๆนะคะในวันเกิดค่ะ
อ่ะคน